Honda City นะครับ ช่วงล่างมีปัญหานะครับ สาเหตุหลักๆมาจากตัวนี้เลยนะครับ ของเสียงช่วงบนของกระโปรงรถนะครับ มันจะอยู่แบบนี้นะฮะเวลาขับนะครับ ขับลงหลุมนะครับนะหรือขับขึ้นลงหน้ามันจะมีดังกึกกักกึกกักกึกกักนี่คือตัวสาเหตุนะครับ ก็คือเขาเรียกว่ายางรองเบ้าโช้คนะครับ มันจะอยู่ส่วนบนของโช้คนะครับ ทางซ้ายมือนะครับ สิ่งที่ใช้แล้วนะครับ มันจะดูนะครับเพื่อนๆดูนะ ดูขอบตรงนี้ไว้นะครับ ขอบนี้นะครับนะกับตัวของใหม่นะครับ ดูขอบตรงนี้ไว้นะ ขอบตรงนี้ไว้ นั่นหมายความว่าของเก่านะครับ มันมีอาการนะครับ เห็นไหมขอบเนี่ยมันทรุดถึงด้านใน ส่วนของใหม่เนี่ยครับ มันจะอยู่พูดง่ายๆว่ามันจะสูงกว่าด้านในเยอะเลยนะครับ นี่คือสาเหตุหลักนะครับ ที่มีอาการทรุด ทรุดเกิดจากตัวโช้คนะครับ จะมีปัญหานะครับ โช้คเนี่ยนะครับมันมีการเสื่อมสภาพ เนื่องจากว่ารถปี สองพันสิบหก ลูกค้าท่านนี้นะครับ ยังไม่เคย maintenance ช่วงล่างนะครับ พวกเนี้ยโช้คเนี่ยเวลามันแกนมันนะครับ หรือว่าข้างในมันนะครับ ของเหลวมันหมดนะฮะหรือน้ำมันหรืออะไรต่างๆนะครับ มันก็เลยทำให้ทรุดนะครับ พอทรุดปุ๊บเนี่ยไอตัวเนี้ยก็เป็นรองรับไปนะฮะตัวยางรองเบ้าโช้คนะครับ และที่สำคัญนะครับ มีตัวอื่นอีกนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะครับตัวลูกหมากกันโคลงนะครับ ลูกหมากแหลก ลูกหมากคันชัก ปีกนกนะครับ บูชปีกนก ลูกหมากปีกนกนะครับ แล้วก็ตัวใบปัดน้ำฝนนะฮะที่ลูกค้าให้เรา support นะครับ พร้อมกับน้ำมันเครื่องนะฮะตัวนี้สังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวของ Honda เลยเฉพาะนะครับ ลูกค้าบอกว่าพี่ช่วยจัดให้หน่อยละกันนะครับ ไหน ๆ เสียเวลาแล้วนะครับ เราก็ยินดี maintenance service นะครับ ฟรีนะครับนะ รวมตั้งศูนย์ด้วยนะฮะ งบประมาณตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นทั้งหมดนะครับ เราใช้แบรนด์นะครับ แต่ของมีคุณภาพนะครับ ไม่เกิน สองหมื่น บาทอ้อลืมไปฮะ มียางอีกเส้นหนึ่งด้วยข้างหลังผมนะครับ เพราะเนื่องจากว่าตัวเบ้าโช้คนะครับ มันทรุด พอเวลามันทรุดปุ๊บเนี่ย มันก็จะกินยางนะครับ มียางเส้นหนึ่งด้วยนะฮะสองหมื่นนะครับ ไม่เกิน สองหมื่น บาท เพื่อนๆคิดว่าคุ้มไหมนะครับ ถ้าคิดว่าคุ้มนะครับ หรืออยากจะให้ประเมินนะครับ ค่าใช้จ่ายช่วงล่างฟรีนะครับ ที ดับเบิลยู บางนา ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า อยู่ตรงบางนาจ้า